ตนอยู่ มันก็จะต้องถูกความทุกข์กัดกินหัวใจอยู่ตลอดเวลา เรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่จิตสำนึกได้ ก็จะพยายามที่จะแก้ไขปรับปรุง เพื่อที่จะศึกษาในเรื่องของธรรมะ ให้สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป เช่น ถ้าในระดับศีลธรรม การทำบุญทำทานก็ดีอยู่แล้ว แต่จะฝึกการทำบุญทำทานนั้น อย่างไม่หวังว่าทำบุญแล้วต้องได้สวรรค์ ทำทานแล้วก็ต้องมีของตอบแทน แต่จะทำอย่างชนิดที่ ลดละความรู้สึกเป็นตัวตน ในความเป็นฉันเนี่ยทำ ค่อยๆมีความรู้สึกขึ้นมาว่า อ๋อ ก็ทำอย่างชนิดที่ว่ามันควรช่วยเหลือกัน เกิดมาเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกกัน ก็ช่วยเหลือกันตามกำลังที่จะสามารถทำได้ นี่ก็จะค่อยๆฝึกไปทีละน้อยละน้อยละน้อย เมื่อสำนึกได้ว่าความรู้สึกเป็นตัวตนนี่แหละ เป็นต้นเหตุของความทุกข์ แล้วก็จะค่อยๆเข้าถึง ธรรมะในขั้นระดับสูงที่เรียกว่าปรมัตถธรรม ด้วยการพยายามศึกษาในเรื่องกฎของไตรลักษณ์ กฎของอิทัปปัจจยตา กฎของอริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท ด้วยการนำมาดูแล้วก็ใคร่ครวญในจิตของตน ให้ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น จนประจักษ์ใจ จนผลที่สุด วันหนึ่ง ก็ยังเป็นคนดีอยู่ แต่เป็นคนดีโดยไม่ต้องสมมุติ เพราะตอนนี้สามารถทำความดีเพื่อความดี ความดีเพื่อความดีก็คือทำประโยชน์เพื่อประโยชน์ ที่จะเกิดขึ้นเท่านั้น จะประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่การงาน หรือจะเกิดขึ้นแก่สังคม ครอบครัว หรือส่วนรวม หรือเพื่อนมนุษย์ก็สุดแล้วแต่ แต่ว่าเป็นการทำความดีเพื่อความดี โดยไม่หวัง ตอนนี้แหละค่ะ ความทุกข์มันก็จะค่อยๆหมดไปจางไป โดยไม่เกิด สิ่งกระทบให้เป็นผลที่จะทำให้เกิดความผิดหวังเสียใจอีก ฉะนั้น เมื่อพูดถึงในเรื่องระดับของศีลธรรม และระดับของปรมัตถธรรม เจ้าประคุณท่านอาจารย์สวนโมกข์ท่านจึง พูดมานานแล้วนะคะ หลายสิบปีแล้ว ท่านก็บอกว่า ถ้าหากว่า ศีลธรรมนี้ขาดเสียซึ่งปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน คือมีศีลมีธรรม เป็นคนมีศีลสมาทานศีล พยายามที่จะรักษาจิตให้อยู่ในศีล ศีลห้าบ้าง ศีลแปดบ้าง ฟังเทศน์ฟังธรรม เรื่องบุญเรื่องบุญเรื่องบาปตามสมควร แต่ยังยึดมั่นเพราะมีตัวตน การทำความดีเช่นนี้จะไม่ยั่งยืนจะไม่ถาวร ถ้าขาดปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน แต่ถ้าหากว่าผู้ใด ได้ศึกษาลึกซึ้งไปจนกระทั่งถึงปรมัตถธรรม คือถึงความ มองเห็นประจักษ์แจ้งว่า ไม่มีตัวตนให้ยึดมั่นถือมั่นจริงๆสักอย่าง นอกจากมันมีตามสมมุติ ถ้าหากว่าประจักษ์แจ้งในสิ่งนี้แล้ว ปรมัตถธรรมที่มีอยู่ในใจเนี่ยก็จะเป็นรากฐานให้สามารถกระทำความดีอย่างถูกต้องต่อไปยิ่งขึ้นความดีในตอนนี้ก็จะเป็นความดีที่เรียกว่ากระทำตามหน้าที่ กระทำตามหน้าที่ให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นความดีแก่เพื่อนมนุษย์ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วชีวิตนี้ก็จะมีแต่ความเป็นปกติ ความเป็นปกติอยู่ตลอดไป อย่างที่เจ้าประคุณท่านอาจารย์ท่าน ได้พูดถึงเรื่องของการทำหน้าที่มันก็คือการทำการงานอย่างหนึ่ง ท่านบอกว่า อันการงานคือค่าของมนุษย์ ของมีเกียรติสูงสุดอย่าสงสัย ถ้าสนุกด้วยการงานเบิกบานใจ ไม่เท่าไรรู้ธรรมฉ่ำซึ้งจริง จะรู้ธรรมฉ่ำซึ้งจริงได้อย่างไร ก็คือสนุกด้วยการงานอย่างชนิดที่ว่าทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ ทำความดีเพื่อความดีทำการงานเพื่อการงานไม่ใช่เพื่อตัวตนของเรา แต่ว่าทำเพื่อการงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นท่านก็เน้นว่า ตัวการงานคือตัวการประพฤติธรรม พร้อมกันไปหลายส่ำมีค่ายิ่ง ถ้าจะเปรียบก็เหมือนคนฉลาดยิง นัดเดียววิ่งเก็บนกหลายพกเอ่ย ท่านพยายามจะบอกว่าอะไร ก็เพื่อจะพยายามจะบอกว่า ชีวิตของคนเกิดมาเนี่ย มีใครบ้างไหมที่จะอยู่ได้โดยไม่ทำการงานเลย มีไหมคะในโลกนี้ ไม่มี ไม่มีจริงๆค่ะไม่ใช่พูดเล่น อย่างน้อยๆที่สุดก็ต้องทำงานเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เช่น ตอนเช้าก็ต้องกิน ต้องอาบต้องถ่าย นี่ก็เรียกว่าเป็นหน้าที่ตามธรรมชาติที่มีอยู่แก่ชีวิตทุกชีวิต ถ้าไม่ทำไอ้การงานเฉพาะตนอย่างนี้ ก็คงมีชีวิตอยู่ไม่ได้หรอก ใช่ไหมคะไม่กินไม่นอนไม่ถ่าย จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรนี่เรียกแต่ถ้าหากว่าคนใดทำการงานเพียงแค่นี้ มันก็เป็นชีวิตที่ไม่มีประโยชน์เลย เพราะมีแต่ความเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ ไม่คำนึงที่จะเผื่อแผ่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เลย เพราะฉะนั้นมนุษย์คือคนที่ได้ชื่อว่ามนุษย์ก็ต้องขยายขอบเขตของการทำงานให้กว้างออกไปอีก ไปเป็นการทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพตนเอง ให้สามารถพึ่งตนเองได้ และนอกจากนั้นก็อาจจะยัง เป็นที่พึ่งแก่ครอบครัว เป็นที่พึ่งแก่ญาติมิตรเพื่อนฝูง เป็นที่ พึ่งแก่สังคมได้คือช่วยเหลือสังคมได้ตามกำลังของตน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาเป็นคนแล้วแล้วก็จะหลีกหนีการงานไปไม่ได้ แต่เราก็ได้ยินอยู่ทุกขณะหรือว่าบ่อยๆใช่ไหมคะได้ยินคำบ่นว่า เบื่อเหลือเกินแล้วไม่อยากทำงาน ทำแล้วก็เป็นทุกข์มีแต่ทุกข์เมื่อไหร่น่าจะได้พ้นจากการทำงานนี่เสียที เราได้ยินเสมอใช่ไหมคะ เกือบจะว่า ร้อยก็ทั้งร้อย จะมีที่ไม่บ่นที่เห็นการงานเป็นของสนุกนี่น้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที เพราะอะไร ผู้ที่ทำงานไปแล้วก็เกลือกกลิ้งกับความทุกข์ไปหรือว่า บางครั้งถึงก็ร้องห่มร้องไห้ไป พอเข้าที่ทำงานหรือพอลืมตาว่าวันนี้จะต้องไปทำงานอีกแล้ว ถอนหายใจเฮือกใหญ่ กัดฟันลุกขึ้น แล้วก็ทำงานอย่างเหนื่อยหน่าย อย่างเศร้าหมองขุ่นมัวตลอดวันเรียกว่าทำงานอยู่ด้วยความทุกข์ตลอดวัน แล้วก็เอามาเครียดอีกเมื่อกลับถึงบ้านกายหน้าผากนอนไม่หลับ เพราะทุกข์จากการงาน นี่ก็เพราะอะไร ก็เพราะมองไม่เห็นว่า ตัวการงานคือตัวการประพฤติธรรม ที่เป็นทุกข์อย่างนั้นเพราะทำอย่างมีตัวตนใช่ไหมคะมีตัวฉันนี่แหละเป็นคนทำ ฉันก็เลยไม่อยากทำ และฉันไม่อยากทำแต่ฉันต้องทำฉันก็เลยเป็นทุกข์ ก็เพราะมองไม่เห็นว่าในการงานนี้เราสามารถจะทำงานได้ พร้อมๆกับการประพฤติธรรมไปได้ ไปด้วยนะคะ การทำงานพร้อมกับการประพฤติธรรมคือทำอย่างไร ก็อย่างที่ท่านว่าตัวการงานคือตัวการประพฤติธรรม พร้อมกันไปหลายส่ำมีค่ายิ่ง ทำงานไปด้วยประพฤติธรรมไปด้วย นั่นก็คือฝึกใจให้มองเห็นว่าการงานที่ทำ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่งานมากงานน้อย มันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นกระแส ของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุตามปัจจัยเช่นนั้นเองมันเป็นธรรมชาติเช่นนั้นเอง มันไม่ใช่การงานของใครเมื่อมีเหตุปัจจัยให้ต้องทำงานก็ทำให้เต็มฝีมือความสามารถ พอทำเต็มฝีมือความสามารถก็มองเห็นการงานนั้นมันออกมาอย่างได้หน้าผล อย่างได้ผลดีอย่างเป็นที่น่าพอใจ ก็มีความสุขในการทำงาน แล้วก็ ไม่มีความรู้สึกยึดว่างานนี้ต้องเป็นของฉัน แต่ถ้างานออกมาเป็นผลดีมีความยึดมั่นตามมาว่านี่คืองานของฉันนะเป็นผลงานของฉันนะเท่านั้นแหละค่ะ ไม่ใช่การประพฤติธรรมแล้ว เป็นการเปิดโอกาสให้ความทุกข์เข้ามาเยือนแล้ว ไม่เยือนเฉยๆมันกัดเอากัดเอา ให้จิตใจนั้นเจ็บปวด เพราะผิดหวัง ที่ไม่มีสิ่งใดตอบแทน ผลของการงานที่ทำเอาไว้ดีๆสวยๆ ที่สำเร็จอย่างภาคภูมิใจ นี่ก็เพราะมีความหวังเพราะมีความเป็นตัวตน จึงไม่ใช่การประพฤติธรรม แต่ถ้าเมื่อใดทำเต็มฝีมือความสามารถ ให้เกิดผลดีเป็นประโยชน์ แก่การงาน แก่ส่วนรวมแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องแก่เพื่อนมนุษย์ แล้วก็ไม่อวดอ้างหรือว่ายึดมั่นว่าเป็นงานของฉันพอเสร็จแล้วก็เสร็จ เท่านั้นก็จะมีความสุขใช่ไหมคะมีความสุขมีความสงบมีความเยือกเย็นผ่องใสนี่แหละ